ผม Buris Wangananon หรือโบกี้ วันนี้มีโจทย์พหุนามที่น่าสนใจมานำเสนอ มันมีโจทย์พหุนามรูปแบบหนึ่งที่เห็นออกตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายยันมหาลัย ซึ่งมันก็มีทริคทริคหนึ่งที่มันน่าสนใจมาก ซึ่งทริคเนี้ยขนาดนักเรียนทุนญี่ปุ่นเนี่ยบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลย โจทย์รูปแบบมันจะประมาณนี้ก็คือ จะมีพหุนามใช่ปะ อาจจะเป็น x กำลังสองคูณกันอยู่ แล้วบวกกับเลขสักเลขหนึ่งแล้วเท่ากับศูนย์ ซึ่งไอ้โจทย์แบบเนี้ย พอเราจะแก้ใช่ปะปกติเราก็จะ คูณกระจายไปเรื่อยๆ เอา x กำลังสองคูณ x กำลังสอง x กำลังสองคูณ สอง x x กำลังสองคูณสี่ ก็คูณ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 ไปเรื่อยๆ ผลก็คือ ยาว <laughs> มันมีทริคหนึ่งที่มันสามารถทำให้โจทย์ข้อนี้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถแก้ได้ตั้งแต่อยู่ระดับม.ต้น หรือประถมเลยด้วยซ้ำจริงๆแล้วถ้าเรารู้สูตรนี้นะ สูตรแรกที่ควรจะรู้ก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง อันนี้คือสูตรที่ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ซึ่งมันเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรผลต่างกำลังสอง a กำลังสองลบ b กำลังสอง a บวก b คูณ a บวก b ตรงนี้ ก็ควรจะรู้เช่นเดียวกัน คราวนี้ถามว่าเราจะใช้สูตรสองอันเนี้ยมาแก้โจทย์นี้ยังไงใช่ไหมเพราะว่าสังเกตดูแล้วเนี่ยมัน ไม่สามารถใส่ตรงๆได้ อย่าง a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองได้นะ เพราะว่า ถ้าเราจะจัดให้เป็นรูปกำลังสองสมบูรณ์อ่ะมันควรจะเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งใช่ป่ะ เออ อันนี้ก็เหมือนกันควรจะเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งใช่ป่ะ มันถึงจะเท่ากับ x บวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง เออแต่ว่าอันนี้มันลบสองอ่ะและอันนี้มันบวกสี่ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือบังคับให้มันเป็นบวกหนึ่งซะ ภูมิ ให้มันให้มันมีพจน์ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งเข้าไป แล้วที่พี่ก็ลบสามเข้าไปเพิ่มให้มันกลายเป็นลบสอง ทางขวาก็เหมือนกัน สังเกตว่าตอนนี้สมการเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน สิ่งที่เปลี่ยนมีแค่มีการจัดรูปใหม่นิดนึงให้มันมี x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งเข้าไป คราวนี้พอเราลองสังเกตดูดีๆใช่ปะ มันมีลบสามกับบวกสาม ซึ่งถ้าเราลองมองดูดีๆเนี่ยแล้วเราจับก้อนเนี้ย ให้เป็นก้อนเดียวกัน ผลปรากฏว่าเราสามารถ เขียนให้อยู่เราสามารถมองมันให้อยู่ในรูปของสักอย่างลบสาม คูณกับสักอย่างบวกสาม ซึ่งมันก็ตรงกับสูตรนี้พอดีใช่ปะ a ลบ b คูณ a บวก b ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามองก้อนนี้เป็น a มองก้อนนี้เป็น b มองก้อนนี้เป็น a มองก้อนนี้เป็น b สิ่งที่เราจะได้ก็คือ a ลบ b คูณ a บวก b เท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสอง บวกเก้าสับมา ก็ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าสามกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าเก้าใช่ไหมและสามกำลังสองเท่ากับเก้างั้นเราก็ตัดลบเก้ากับเก้าทิ้งไป เสร็จปุ๊บ สมการเหลือเท่านี้ละ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์ ซึ่งจากความรู้ของเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า เลขที่ ยกกำลังสองแล้วเท่ากับศูนย์ มีแค่เลขเดียวก็คือเลขศูนย์ไม่มีเลขอื่นละที่คูณกันแล้วได้ศูนย์นอกจากศูนย์เนาะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ แล้วเนื่องจาก x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมดังนั้นเราก็เขียนใหม่อีกรอบ เสร็จปุ๊บเนี่ย เหมือนเดิม x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์ เลขที่ยกกำลังสองแล้วได้ศูนย์ก็มีแค่เลขเดียวคือเลขศูนย์ดังนั้น เราก็สรุปได้อีกทีหนึ่งว่า x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ซึ่งก็คือ x มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง เป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคเดี๋ยวมีตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งอันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากให้ลองทำดู ซึ่งก็ใช้วิธีเหมือนเดิมอยากให้ลองทำดูก่อน x กำลังสองลบ หก x บวกสี่คูณกับ x กำลังสองลบ หก x บวกสิบสี่เท่ากับลบยี่สิบห้าถามว่า x มีค่าเท่าไหร่ โจทย์รูปแบบนี้เป็นโจทย์ที่เห็น ตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายยันมหาลัยก็ยังจะเห็นอยู่นะโจทย์แบบนี้ จริงๆแล้วสูตรที่ใช้อะไรเงี้ยมันก็วนๆซ้ำๆเหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรใหม่ มากเท่าไหร่แต่ว่า สิ่งที่เราต้องใช้ในการแก้โจทย์แบบนี้ก็คือต้องมีประสบการณ์พอสมควรในการทำโจทย์ต้องหาโจทย์มาทำเยอะๆเยอะๆเยอะๆและ ต้อง มองให้ออกว่า เราควรใช้วิธีไหน เป็นวิธีที่สร้างสรรค์สักแบบหนึ่งในการแก้โจทย์ ให้มันไวขึ้นเพราะว่าโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยสามารถแก้ได้หลายแบบเนาะ จริงโจทย์ข้อนี้ก็ทำเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าอาจจะใช้สูตร ไม่ใช่สูตรเดิมนิดนึงแต่คราวนี้ด้วยความที่มันเป็น x กำลังสอง ลบ หก x เนี่ยดังนั้นเนี่ย มันก็น่าจะเป็น a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ สอง ab บวก b กำลังสอง ซึ่ง ด้วยความที่มันเป็น x ลบ หก x เนี่ย ถ้าเดา มันก็น่าจะเป็นสูตรนี้ว่า x กำลังสองลบ หก x บวกเก้าเท่ากับ x ลบสามทั้งหมดกำลังสอง เพราะว่าลองสังเกตดูเนี่ยเลขหกเนี่ยมันเกิดจากการสองคูณสามเนาะ เพื่อให้สูตร a กำลังสองลบ สอง ab บวก b กำลังสองเนี่ยมันใช้ได้ผลเนี่ย ถ้าพี่ให้ a เป็น x ไป b มันก็ควรจะเป็นเลขสามเนาะ ดังนั้นพี่ให้ b เป็นสาม b นี้ต้องเป็นสามก็คือ x กำลังสอง ลบ หก x บวกเก้าเนาะเท่ากับ x ลบสามทั้งหมดกำลังสอง ซึ่ง ถ้าลองทำทั้งหมดดูเนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ยคำตอบก็ถ้าเดาก็น่าจะ x เท่ากับสามเนาะแต่ว่า เดี๋ยวลองทำดูก่อนว่ามันเท่ากับสามจริงหรือเปล่าสิ่งที่เราควรทำก็คือ จัดรูปให้มีเลขเก้าอยู่ในวงเล็บเนาะดังนั้น x กำลังสองลบลบ หก x บวกเก้า แล้วก็ก็ต้องลบห้าใช่ไหมมันจะได้กลายเป็นสี่ ทางขวาก็เช่นเดียวกัน x กำลังสองลบ หก x บวกเก้า เพื่อให้เป็นสิบสี่ก็บวกห้าเข้าไป พอเก้าบวกห้าได้สิบสี่เนาะ ฟึบ เท่ากับลบยี่สิบห้า โอเคคราวนี้แหละ ถ้าเรามองก้อนนี้ให้เป็นก้อนหนึ่งมองก้อนนี้ให้เป็นก้อนหนึ่ง เราจะสังเกตได้ว่ามันก็คือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังเนาะ เหมือนเดิม สามารถจัดให้กลายเป็นสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ใช่ไหม คือ x กำลังสองลบ x บวกเก้าลบกำลังสองลบห้ากำลังสอง เท่ากับลบยี่สิบห้า เนาะเรามองก้อนนี้เป็นก้อนหนึ่ง เนี่ยมันคือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังเนาะ มองให้นี่เป็นก้อนหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง โอเคพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บสังเกตว่ามันตัดได้พอดีเลยลบห้ากำลังสองกับลบยี่สิบห้าเนาะ นี่ก็ตัด เสร็จปุ๊บเราได้ x กำลังสองลบ หก x บวกเก้า ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์ อย่างที่บอกไปถ้าเรามองดูดีๆมันก็ จบแล้วเนาะเพราะว่า x กำลังสองลบ หก x บวกเก้าทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์ อะไรเอ่ยกำลังสองได้ศูนย์ก็คือ ต้องเป็นเลขศูนย์เนาะดังนั้นไอเนี้ยก็ต้องเท่ากับศูนย์เนาะ x กำลังสองลบ หก x บวกเก้ามันคือ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองเนาะ ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ย x กำลังสองลบ หก x บวกเก้าเท่ากับศูนย์ นั่นคือ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์ ซึ่งก็คือ x ต้องเท่ากับสามเนาะเพราะว่า ข้างใน กำลังสองต้องเป็นศูนย์เท่านั้นเนาะถึงจะกำลังสองแล้วเท่ากับศูนย์ จบแล้วได้คำตอบ x เป็นสาม